สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราจะไปต่อกันในส่วนดับหลักร้อยบน6สูตรเด้ไม่ใช่7สูตรสิคะ ไม่ใช่6สูตร7สูตรค่ะ7สูตรค่ะทุกท่านค่ะ เพราะว่าเรา ทีแรกมันก็วาง6สูตรอะเนาะ ทีนี้มันก็วางเพิ่มอีก1สูตรนะคะ มาเราจะมาดูกันนะคะสำหรับชุดนี้สูตรนี้จะเป็นอย่างไรจะได้เลขอะไรที่ผ่านมา6 2 9โอ้เลขสวยมากเลยนะเนี่ย629เนี่ย สวยสวยสวยผลปรากฏว่าสูตรของเราก็ไปต่อนะคะไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ เหลือตัวเดียวด้วยโคโลเหลือจากดับ047ไปชนเลขดับหลักร้อยเหลือ6ตัวเดียวโคโล มาโอโปเอเปมาโอโดเอเนจริงจริง <laughs> ขอบคุณและขอบคุณและก็ขอบคุณนะคะ เนาะขอบคุณจริงๆนะคะ เนี่ยสูตรที่1 2 3 4 5สูตรที่5ร้อยที่2 10ที่2คูณผลลัพธ์ ร้อยที่2 10ที่2บวกผลลัพธ์ ถ้าคูณนะคะงวดที่แล้วนะ ร้อยที่2 10ที่2ร้อย10ที่2 8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น18 8บวก1เป็น9 9 9 8 11โอ้1 2 3 4 9 9 8 11 9บวก9เป็น18เอ้า อันนี้เราก็ยัง1 2 3 4ก็ยังคูณอยู่ด้วยนี่ มันบวกนะคะทุกท่านนะที่จริงต้องเป็นบวกนะคะ9บวก9เป็น18อ่ะก็ตามนั้นแหละเพอเผลอได้เพอเผลอต้องเป็น เพอเผลอเป็น8สูตรด้วยซ้ำไปนะเนี่ย3บวก4เป็น7 7บวก7เป็น14 1 2 3 4 5อันนี้ยังบวกอยู่เลย แต่นี่กลายเป็นคูณเฉยเลยเนี่ย1 2 3 4 5โอเคโอเคคูณค่ะคูณ ขออภัยนะเอ้ยบวกค่ะ ขออภัย มาดูกันต่อมาดูฝากคำเตือนแล้วก็ไปลุยกันดูนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะFC ท่านใดที่อยากจะเข้าไปดูชุดสรุปฟรีๆ Line ID @ac995 เข้าไปได้เลยนะคะแอดไลน์ตัวนี้นำหน้าแล้วก็ AC995 ไปดูชุดสรุปแบบฟรีๆเลยนะคะทุกท่านเพราะว่าพี่ไทยและพี่ลาวเราลงให้ก่อนเวลาอันสมควรนะทุกท่านจะได้หยิบจับไปใช้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะเข้าไป ใน Line ID เนาะ แอดตัวนี้นำหน้าก่อนแล้วก็ AC995 ไปดูแบบฟรีๆนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไปดูชุดสรุปนะคะที่ดิฉันสรุปให้ก่อนเวลาเพราะว่ากว่าดิฉันจะทำคลิปลงกว่าจะสรุปกว่าจะอะไรนะคะทั้งพี่ไทยพี่ลาวนะคะเข้าแบบเน้นๆเล่นเนื้อเมื่อคืนพี่ลาวนะคะทุกท่านนะ พี่ลาวนะคะจันทร์ที่2นะคะรูด9กับ0เข้าที่เลข0ถูกที่0770เลขที่ออก087085นะคะนี่คือตัวเลขที่ออก แต่อยู่ในกลุ่มนะในไม่ใช่อยู่ใน YouTube นะคะดูที่ YouTube นะคะเห็นไหมเลขวิ่งของดิฉันเข้าไปหมดเลยนะคะ0758เนี่ย087085 6ตัวเลยนะทุกท่านนะมาครบ6ตัวเลยไม่น่าเชื่อ และ8558ก็มีและก็0770ก็มีนะคะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ถูกกันให้สง่าเสงยได้ ไปเที่ยวฝั่งลาวฝั่งโขงก็สนุก happy ending ส่วนพี่ไทยดิฉันก็โยนให้นะคะคู่โต๊ด1 2 3 4เน้นให้4หาง นะคะโชคดีกันไปเข้าที่6 692ที่จริงมันออก629เนาะ แล้วก็ส่วน ในชุดวิ่งนะคะให้9กับ0มาที่9 9 6 6 9 2โอเคนะคะจบนะคะจบนะ มาค่ะทีนี้เรามาดูกัน สูตรนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสูตรดับหลักร้อยบน อากาศยังหนาวอยู่เลยนะเนี่ยที่ยโสเนี่ยหนาวปิดปีเลย หนาวแบบปิดปีเลยนะคะ มาดูในชุดที่1ค่ะร้อยที่1คูณ9ร้อยครั้งที่1คูณ9 9 4 36ดับ6อันดับแรกอันดับที่2แสนบวกหมื่นเอา มันแมนบ่ล่ะ ทำไมมันไม่ให้เห็นนะ แสนบวกหมื่นจริงๆด้วย บ้าบอ แสนบวกหมื่น ได้3ดับ3สูตรที่3แสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันแสนหมื่นได้3 3บวก3เป็น6ซ้ำ สูตรที่4ร้อยบนบวกหน่วยบนร้อยบน บวกหน่วยบน8บวก5เป็น13ดับ3อีกอ้าว ชนกันระเบิดระเบ้อสูตรที่5ร้อยที่2ร้อยที่2 10ที่2 1บวก7เป็น8อันนี้จะเป็นบวกนะคะทุกท่านนะจะเป็นบวกที่ ก่อนหน้านั้นเป็นคูณมันหลุดก็เลยทำเป็นบวกถ้าเป็นคูณนะคะ8 8 64ถ้า8 8 64ถ้าคูณนะถ้าเป็นคูณนะ ได้ดับ4แต่ถ้าเป็นบวก8บวก8เป็น16เห็นไหม สูตรที่6ค่ะ10ล่างหน่วยล่าง บวกกันได้7บวก110หน่วยที่1 110หน่วยครั้งที่1 4บวก3เป็น7บวก1เป็น8 8บวก7เป็น15ได้ดับ5สูตรที่7ค่ะ110ที่4 110ที่4ได้8ดับ8ทีนี้เรามาดูที่เลขดับนะคะทุกท่านนะ ดับ6ดับ3 6ซ้ำ3ซ้ำ4 6ซ้ำ5 8 1 2 3 1 2 3 4 5กับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะ เหลือ0เหลือ1เหลือ2เหลือ3เหลือ4เหลือ5เหลือ6 7 8แล้วก็9ค่ะ0 1 2 7 9ไปดูในงวดวันที่2มกราคม69ปีใหม่แล้วเด้นี่ เริ่มปีใหม่นะคะทีนี้8 3 7 7 0 6 706ค่ะเลขที่ออกหลักร้อยคือเลข7ดับ6ดับ3ดับ6ดับ3ดับ4ดับ6ดับ5ดับ8ไม่มี7นะคะ7ที่เหลือจากดับก็มาออกในหลักร้อยบนนะคะ ไปกันต่อในงวดวันที่2มกรานะคะ2มกราคม ร้อยที่1คูณ9 9 6 54ดับ4มาดับแรกสูตรที่2แสนบวกหมื่น ได้11ได้ดับ1สูตรที่3แสนหมื่นพัน7บวก1เป็น8สูตรที่4ร้อยบนหน่วยบนร้อยบนหน่วยบนได้13ได้ดับ3สูตรที่5ร้อยที่2 10ที่2ร้อยที่2 10ที่2 3บวก4เป็น7 7บวก7เป็น14 7 7 49อ๋อเขามาหลุดงวดนี้นี่เอง นี่ค่ะ อ๋อเขามาหลุดงวดนี้เราก็เลยทำเปลี่ยนเป็นบวกนะคะจากคูณให้เป็นบวก มาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่อ สูตรที่6ค่ะ10ล่างบวกหน่วยล่างบวก110ที่1 6บวก1ได้7 110หน่วยที่1 6เป็น4เป็น10เป็น19 9บวก7เป็น16ดับ6สูตรที่7ค่ะ110ที่4 7บวก6เป็น13ดับ3 1 2 3 4 5 6 7มาดูเลขที่ดับ ดับ4ดับ1ดับ8ดับ3 4ชนดับ6ดับ3ชน1 2 3 4 5ได้5ตัวนะคะเหลือจากดับก็จะมี5ตัวเช่นกันนะคะ0 1ดับไปแล้ว2 3ดับไปแล้ว4ดับไปแล้ว5 6ดับไปแล้ว7 8 9 0 2 5 7 9นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในงวดวันที่17มกราคม69 8 7 8 9 7 2นะคะ9 7 2หลักร้อยคือเลข9เลขดับคือเลข4เลข1เลข8เลข3เลข4เลข6เลข3ไม่มี9นะคะตัวที่เหลือจากดับจะอยู่ตรงนี้ ถูกที่9มาดูกันต่อในงวดต่อมานะคะ17มกราคม69สูตรที่1ร้อยที่1คูณ9 9 2 18ดับ1ดอกนะสูตรที่2แสนบวกหมื่น 7บวก8เป็น15ดับ5สูตรที่2แสนหมื่นพัน5บวก8เป็น13สูตรที่4ร้อยบนบวกหน่วยบนร้อยบนบวกหน่วยบน9 10 11ได้1ดับ1สูตรที่5ร้อยที่2หลักร้อยครั้งที่2 10ที่2 8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น18สูตรที่6 10ล่างบวกหน่วยล่างเป็น2บวก110หน่วยครั้งที่1 9บวก9เป็น18 19 20ดับ0 0บวก2ได้2ดับ2สูตรสุดท้าย110ที่4 3บวก6เป็น9ดับ9โอ้โห8 5 3 1 2 9 8 5 3 1 8 5 3 1 2 9นะคะ8ชนโอเคนะคะทีนี้เรามาดูนะคะดับ8ดับ5ดับ3ดับ1 8 3ดับ2และดับ9 1 2 3 4 5 6 6ตัวเหลือ4ตัวนะคะถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ไปคูณนะ9 9 8 11ไม่มีความหมายนะเพราะว่าเขามีดับอยู่แล้วมาดูกันนะคะทีนี้0 1ดับไปแล้ว2ดับไปแล้ว3ดับไปแล้ว4 5 6 7 8 9 0 0 4 6 7นะคะเลขที่เหลือจากดับเหลือ4ตัวนี้มาดูวันที่1กุมภาพันธ์69นะคะ1 7 4 6 2 9 6 2 9ดับ8ดับ5ดับ3ดับ1ดับ8ดับ9ดับ2ไม่มีเลข6นะคะทุกท่านนะเลข6ที่เหลือจากดับจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ถูกซะด้วยนะคะมาดูนะคะทีนี้เราจะเน้นให้นี่เดี๋ยวเรามาดูรอบดีเดย์กันนะคะทุกท่านค่ะรอบดีเดย์มาถึงแล้วนะคะทุกท่านจับตามองดีๆสูตรที่1ค่ะ9 9 8 11ได้ดับ1สูตรที่2นะคะรอแสนบวกหมื่น1บวก7เป็น8ดับ8สูตรที่3แสนหมื่นพัน8บวก4เป็น12สูตรที่4ค่ะร้อยบนหน่วยบนนะคะร้อยบนหน่วยบน6กับ9เป็น15 9บวก6เป็น15ดับ5สูตรที่5ค่ะร้อยที่2 10ที่2นะคะ9 10ได้0 0บวก0ก็จะได้0นะคะ จะคูณจะบวกจะลบจะหารตัวเดียวกันค่ะ ถ้าบวกก็เป็น0เหมือนเดิมเพราะมันไม่มีค่าเลยทั้งสองสูตร ถ้าเป็นคูณก็0คูณ0ก็ได้0เหมือนเดิม ไปดูสูตรที่6ค่ะ10ล่างหน่วยล่าง8บวก4เป็น12 2บวก ไม่ใช่110หน่วยบนค่ะ110หน่วยที่1 90เป็น17ได้7 7บวก2เป็น9ดับ9สูตรที่7 110ที่4 110ที่4บวกกัน0บวก4ได้4ดับ4ผลปรากฏว่านะคะผลปรากฏว่าเรามาดูกันนะคะ ดับ1ดับ8ดับ2ดับ5ดับ0ดับ9และดับ4ไอ้จ้ะ7สูตรไม่ซ้ำเลยนะคะทุกท่านค่ะ1 2 3 4 5 6 7สูตรไม่ซ้ำเลย ที่เหลือ4ไอ้3ตัวนะคะมาดูกันนะ3ตัวมีอะไรบ้าง0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ3เหลือ6เหลือ7เลขดับหลักร้อยรอบนี้ ดับร้อยบนนะคะชนกันที่7สูตรนะคะทุกท่านนะ มาดูนะวันที่16 กุมภาพันธ์ 2569 เราได้เลขดับที่1 8 2 5 0 9 4 7ตัวดับมิดจีรีเลยนะคะทุกท่านนะดับมิดจีดีที่เหลือจากดับก็จะเป็นตรงนี้ค่ะทีนี้ เหลือนะคะ ที่เหลือจากดับนะคะ 3 x x 6 x x 7 x x เป็นไงล่ะทีนี้ สวยไหมล่ะ สวยงามตระดำตราไหมคะทุกท่านค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนดับ หลักร้อยบนของเรานะคะ แวบ850 850 850นี่คืออยู่ที่เลขดับไปแล้ว เหลือ3เหลือ6เหลือ7แบบเน้นเน้นเนื้อเนื้อเด็ดเด็ดไปเลยงวดนี้ ท่านใดชื่นชอบจัดไป นี่คือตัวที่เหลือจากดับงวดนี้นะคะ รอบนี้3 6 7จะมา เลข6ตัวเดิมหรือไม่ นะคะ อันนี้706 7มา อันนี้972 9กับ2มา6ตามแน่นอนเลยงวดนี้มีเลข6น่าสนใจนะคะ นี่ จะ6อะไรอีก จะ6อะไร มี6 มี6มาจากสูตรนี้งวดนี้เลยงวดวันที่2มกราคม972 02อันนี้9กับ2มา9กับ2มา เหลือ7กับ0รอบนี้3 6 7ในหลักร้อย โชคดีกันทุกท่าน นะคะแคปไว้ค่ะนี่คือตัวที่ทุกท่านต้องการนะคะก็คือ3 6 7ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้านะคะทุกท่านนะคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ แคปไว้ค่ะแคปไว้ ดับหลักร้อยบนค่ะ